ฉลาดอยู่ฉลาดอยู่ฉลาดอยู่ ใช่ครับ <laughs>
อืม
มาหนึ่งสองสาม สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่ผมปันกี้ก้อนการครับวันนี้จะมาเล่น
เฮ้ยพูดชื่อก่อน
ตอนนี้เราอยู่กับสตอนเก็บแบตเทิลกาว แล้ววันนี้เรามาทำคลิปนี้เพื่อยอดวิว
เออ ไอ้เหี้ยเราต้องบอกด้วยเหรอวะ
ใช่เพราะว่าไม่ค่อยจะเล่นเกมนี้กัน
ไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง
ไอ้โปรโมทกางเกงในลายเบนเทน
ก็เห็นเลยกลัว
ลายเบน
โวย
เกิน
โปรโมทกางเกงในลายเบนเทนกูหน่อยดิเฮ้ยไอ้กูบอก เนี่ย เด็กอ่ะปุ้ม ทำอะไรอะ
เฮ้ยแกไม่โดนวะ
เพราะแม่งกูโคตรเก่งไง
โอ้ ชะ วัชชะ
โอ้กูไม่ได้เล่นแบบนี้วันเดียวนี่เฮียคิดถึงอย่างเลยโอ้ยอย่าเพิ่ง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 กูยังปากเก่งไม่เสร็จเลย
โด
อุ้ยรู้สึกเหมือนจะสู้ทุกคนได้เลย ไม่พูดแล้วไอ้เฮียเดี๋ยวโดนกระทืบปะ
อยู่ ซามูไรแจ๊ส
มันยาวอ่ะไอ้เฮียทำอะไรแจ็คกันสักข้ามเวลาไอ้เฮีย
ซามูไรแจ๊ส ซามูไรแจ๊สศาสตราจารย์ยูโทเนียม
โอ้ เขาบอกว่าแบบเป็นคนตระกูลเดียวเฮ้ยเปิดแล้วเลยอ่ะ
วาชา
คือประชาช่วยกูด้วย
เออเออหัวสาเออ
เอ้ยอ่านกูไป
ฉันอะคือเชนซอแมนนะ
เฮ้ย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 
นี่กูเป็นเชนซอแมนรู้เปล่ารู้เปล่า
ไม่รู้ไม่รู้ไอ้เหี้ยทำไมกูไอ้กูไม่ได้ตีเลยอ่ะ ไอ้ฮูวัชชา ช่วยด้วย
หายหายเหียข้าม
โอ้ยเหี้ย
โอ้ ไฮยะ
เอ้ยเหี้ยมึงดูขากูดิ
โอ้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 
หายอะไร
จ้าจ้าเฮ้ย เฮ้ย
ฮูวัชชา
อ
อือี
ปั๊บปั๊บปั๊บหลบหลบปั๊บปั๊บปั๊บหากูไม่ได้ deserving the peace อ่ะ
จ้า
ปั๊บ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 
อ้อ
หมดแล้วสินะกา
อูไม่เออ
ปั๊บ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 
ทำไมกูกล้าแบบนี้กันเลยเนี่ยสาเหตุที่กูไม่เล่น
ก็เพราะกูแม่งเฮียเล่นจูสุเจไดในไกลจนพันขึ้นพันคิวไงแม่งเก่งไอ้เฮีย
แต่กูใช้ skill ไม่โดนใครเลยวะ
ก็เพราะมึงกาจอกเอาไอ้เฮีย
เฮ้ยดาบไฟเฮ้ยยูจินจักะ โอ้
โอ้โหง่ายเหลือเกิน
ตอนแรกไอเซนแกยอมผมมากเกินไปแล้วไอเซน เจ้า
ตาเหรอ ปั๊บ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 
คุยดู
บ๊ายบาย
จะรับนี่เร็วจริงจะเกาะ
อืออืออือ
โอ้ยเฮียเอ๋ย ไอ้กูเห็นใต้แบบอีกแล้วเออ
เข้ามาเข้ามา
ไม่กูเท่เลย
โอ้ดาบไฟแพ้ถังขยะโอ้
เฮียกูแม่งโดนน้องกูโดนเพื่อนน้องกูรุมมาสามคน่ไอ้เฮียแม่งไม่เห็นยากเขาสู้กันทำไมแม่งไม่เห็นยากมันสู้เออคืออะไรวะ
นี วิชาลับ เอ้ย
เออเฮียกูกลายเป็นผลไม้ในนินจาพูดเลย
เหมือนเท่ไง ไอ้สัตว์
จะ
เฮ้ยหัวก่อนอ้าว อ๋อเฮียละ
อ่าแน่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 
ไอ้เฮียเออดำเลย
อ่าแน่แน่ แน่ แน่เฮ้ยเจตัวดำมาโอ้ยจะใส่เป็นนิโก
ไอ้เหี้ยเลสิตไอ้สัตว์
เฮ้ย เอ้ยกูมาได้แบบนี้เพื่อกูเพื่อโดนกระเทือเปล่าวะ
เออเฮียโดนกูทืบไงยิงอีกไอ้เฮีย โอ้ยมึงตายแน่เฮียมาเนี่ย อติปัญญาอ่อนไอ้เฮียกูจะข่าวเอ้ย
งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ก็พอไว้แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ามีคนหัวร้อนต่อไปละ จบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราเนี่ย